ศิลาซิตี้นิวส์รับรู้เรื่องราวข่าวสารในจังหวัดสุโขทัยโดย Imagine สนับสนุนข่าวโดย บริษัทศิลามาร์เก็ตติ้งจำกัด ร้านอาหารพิกกี้มดา สุโขทัยเคเบิลทีวี
ไฟไหม้วอดทั้งหลังคาดเกิดจากปลั๊กพัดลมที่เปิดทิ้งไว้เกิดความร้อนละลายจนเกิดไฟไหม้รถดับเพลิง7คันพร้อมเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีเทศบาลตำบลบ้านกล้วยเทศบาลตำบลปากแควระดมกำลังเข้าดับเพลิงที่บ้านเลขที่ 56/3 หมู่ 12 ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัยของนายวิเชียรบุญเรืองอายุ 53 ปีพนักงานบริษัทขนส่งบขส.จำกัดขณะที่เกิดเหตุตนเองไปทำงานและมีลูกหลาน 6 คนอยู่บ้านช่วงปิดเทอมด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดเด็กๆจึงเปิดพัดลมเพื่อคลายความร้อนและคาดไม่ถึงว่าปลั๊กไฟรวมถึงเบ้าเสียบจะร้อนจนเป็นสาเหตุให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรไหม้บ้านไม้สักครึ่งไม้ครึ่งปูน2ชั้นอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถนำเข้าของออกมาจากบ้านได้เลยแม้แต่พระบูชาพระเครื่องและของเก่าที่ตนเองสะสมไว้เป็นจำนวนมากก็ถูกไฟเผาไหม้หมดอีกทั้งของมีค่าส่วนใหญ่ตนจะเก็บขึ้นไว้บนชั้น2ตั้งแต่น้ำท่วมที่ผ่านมาแต่ก็ยังโชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถสกัดไม่ให้เพลิงลุกลามไปบ้านใกล้เคียงซึ่งปลูกในสภาพหลังคาเกือบชนกันโดยบ้านต้นเพลิงของนายวิเชียรอยู่ตรงกลางสำหรับความเสียหายเบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า 500,000 บาททีมข่าวศิลาซิตี้นิวรายงาน